เอ้า
ไอเวรอุ้มไม่ไหวแล้ว
เอ้าโอ้ย
ธรรมดาฉากนี้มันต้องอุ้ม
โอ้ คนอะไรก็ไม่รู้ ตัวเท่านี้ หนักจังเลย
มันจะต้องมีที่หนักสักที่หนึ่ง
หนักอะไรตรงไหนวะ
ต้องมองไอ้เวรจะไปรู้หรือหนักตรงไหน หนักทั้งตัวเนี่ยคนเราก็เฮ้ยเป็นไงวะ
เฮ้ย แปลกมาก แปลกมากเลย
แปลกเพราะ
ชายคนนี้แปลกมากตอนที่เซถลามาล้ม
เป็นไง
ฉันก็เข้าช่วยไว้ ฉันช่วยไว้ มือไปสัมผัสหน้าอก ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ ทำไมอ่ะ โอ้ทำอะไรอะเนี่ย เรียสยิบอีกเหรอ
เอาไป
ผมมือจับหน้าอก
จับอีกแล้ว
เฮ้ย
เป็นไง
คนอะไรก็ไม่รู้ หน้าอกนิ่ม
ว่า
จริงๆไม่ต้องยุ่งเลย
ไหนกูจับบ้างสิ
เฮ้ย นี่ มือ โอ้ย มือนี่ นิ่ม
ฮะ
จริงๆไม่ต้องยุ่งเลย
ให้กูจับบ้าง เฮ้ย
แก้ม แก้ม
เฮ้ย เฮ้ยเล่นเวียนเทียนไง เป็นไงวะ
เฮ้ยคนอะไรไม่รู้แก้มนี่นิ่ม
จริงๆไง
ใช่กูจับไม่ต้องยุ่งเลยเดี๋ยวโบ๊ะเลยนะ
เอ๊ะ
ทำไม
ไอ้ขี้ตะนี
ไม่อ่ะ
ให้กูจับบ้างสิ
ไม่ได้นางเอกฉันหามาแล้วจับคนเดียวใครจับไม่ได้
ที่ผายเราไม่ได้เป็นหัวหน้ามันก็แล้วไป
โน่น อย่ายุ่ง
เฮ้ยมึงไม่ไปเต้นรำวงไงกล้วย ที่ไหนว่าแต่งตัวตำรวจนะ ไปคุมลำวงเลยเขาตีกันวิ่งมาลงลิเก บอกไอ้กล้วยมาใหม่มันตีกัน
ตำรวจอะไรกลัวแล้ว
วันอะไรทางนอก เฮ้ยลองดูสิ
เฮ้ย
อะไร
ตีนเขา
โอ้
หน้าแก เฮ้ยตีนเขา หน้าแก โอ้ยหน้าแก
นี่ตีนเขา ไอ้เวนเอาหน้ากูไปทำตีนนะตีนทำหน้าอยู่ได้
คนอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
นิ่มว่ะ
เฮ้ยแต่ไอคนที่นอนเนี่ย
ทำไมวะ
กูว่าไม่ใช่ผู้หญิงอะ
ไม่ใช่ผู้หญิง
เอ้ยทำไมใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชายยังไง
กูว่าเป็นผู้หญิงแน่นอน
เฮ้ยแต่งตัวลักษณะเนี้ย ใช่
หายลำคาญโน่นน้ำลายเข้าตากูอีก